สุดปัดครับ
หนูบอกกันเวลา
ตอนนี้เราเข้ามาในป่าลึกแล้วนะ
นี่ไงสวนลุงน้อย
เข้ามาในป่าลึกแล้วมี
ในสวนลุงน้อย เปล่าใช่ ค่ะทำไมเฮียน้อยอยู่ข้างบนนู่น
ครับ ป่าลึก ดูนะ ลึก ทางนี้ก็
ทำไมเป็นสีชมพูอ่ะ เอาก็เขาทายางไง
ทายากันเพียงไงลูก นี่ครับ
ยากันเพียง
หญ้านี่ นั่นเลยนะ
ที่เราลงกันนะยาม
มาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลัง ลงเขานะ
โอ้
ลงเขาลงเขา
ย หนูไม่อยากเป็นเหมือนที่พวกเราเป็นน่ะที่เราทรมานมากแก้วจนแตกเลยเนาะยาม
โอ้ ลงเขาไปแล้ว ลงฮะ
โอ้น้องอีกน้องยิ่งกว่าเราอีกโดนกระติกทับตัดหญ้าอีกแล้วเนี่ยเลย
อะไรครับ
มา
ครับ
โอ้ย โอ้ย มาไฟ จะได้เห็นรถไฟครั้งนี้สักที เราเคยเห็นรถไฟแล้ว ดูดิโอ้
นี่ฮะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย เฉยๆอ่ะคือพอติดอยู่ตรงนั้นน่ะหนูไม่ได้ติดอยู่ตรงนั้น
นี่เป็นมะไฟ
นี่นะ ขนาดหน้าเอิบยังไม่ได้เป็นอะไรมากขนาดนี้ ว้าว ตรงเนี้ยแหละที่เสียวที่สุดตรงเนี้ยแหละที่เสียวที่สุด
หลังจับไว้
ตรงเนี้ยคือที่เสียวที่สุด
จับแน่นที่สุด
เนี่ยตรงเนี้ย เสียวไหมดูดิ
หายแล้ว
มีท่อด้วยอ่ะ
หายแล้วยังหายไหลแล้ว
นี่มาไฟครับ
คุณพี่ทรมาน
พี่ว่าเคยมาด้วยเหรอ
ไฟ
เคย
พี่เขาอยู่นี่เขาจะเคยมาเขาไม่เคยมาหรอก ถ้าเขาไม่เคยมาเขาจะอยู่เขาจะอยู่โป่งน้ำร้อนหรอ ถ้าเขาอยู่โป่งน้ำร้อนเขาต้องเคยมาใส่
ครับ มาไฟเหรอครับ
เรื่องสั่น
เติมระวังโดนมีดอ่ะ
โดนมีด
ป้ามันสั่นนะนี่มาอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆ
เก็บมาไฟฮะ
นี่เอ้ยรอนะอ้อมด้วย เฮ้ย
ลูกบักใหญ่ครับ เก็บมาไฟครับพี่น้อง หน่วยบักยางไง ไปกันครับ ตอนนี้ยังไม่ทันสุกครับ ยังทันสุกเลย เริ่มเฮิม อู้ฟ้าห้องครับฟ้าห้อง ฟ้าร้องฟ้าร้อง ครับ
มันมีเม็ด
ไปกันต่อครับ
อันนี้หนูไม่เคยกิน
นี่ครับออกไฟครับ
พวกนี้ไงเนี่ย
ฮะแก้วจับเลยแก้วจับเลย
จับเลยแก้จับเลย
หนูหยิบไม่ได้
เดี๋ยวนะเออมาให้ เดี๋ยวมาให้มันไกล แก้วไม่ถึงนี่ครับ
เปรี้ยวอ่ะ
โอเค ได้มาแล้วครับ
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า อย่า
สุกๆหวานๆเอาไปกันต่อ
ยังน่าจะมี
มีอีกไหม
น้าเอิมแยกที่หนูน้าเอิมลบ
โอเคโอเค
ระวังขี้เมฆ
โอ้มีมีดด้วยนะ โอ้ฟ้าร้องฟ้าร้อง
เสียงรถมันมาหาเรา
ไม่ใช่เสียงฟ้าร้องจริง
ไม่ใช่เสียงรถ
เสียงรถเหรอ
เสียงฟ้าร้องหรือว่าเสียงฟ้าร้อง
รถก็รถอ่ะ ไปกันครับ
ไหม มันจะมีหลุมอะไร
โอ้
โคลนอ่ะมัน
เราลงหรือเราขึ้นเนี่ย
เรา
ลงเขากันนะ
ลงที่ไหนลงเนินมากกว่าไม่ใช่ลงเขานะ
เรา
ลงเขามันจะยิ่งกว่านี้ที่จะอุปสรรค
ทางนี้
ทางนี้ก็ขึ้นไปได้อีก นี่เราเจอป่าหน่อไม้แล้วเราเจอหน่อไม้แล้ว เดี๋ยวเราจะลงเก็บกันแล้วนะ นี่คือป่าหน่อไม้ โอเคเดี๋ยวเราลงเก็บหน่อไม้กันก่อนนะ
หวานหรือเปรี้ยว
ไปกันต่อเด็กๆ
เก็บเลยเก็บอะไรนะ
นะฮะ
เก็บอะไรนะตอนนั้นอ่ะ
ยาท่านโตท่านเอาไปเก็บไหน
อ่ะ นี่ใคร
อันนี้ผมเก็บ
อันนี้สยามเก็บ นะครับ
ไปเก็บนอกมา
ใส่เสื้อผ้าแล้ว
ไปกันต่อ
อันนั้นน้องเก็บเอง
อาบน้ำกันดีกว่า
อาบน้ำกันดีกว่าอาบน้ำกันดีกว่า
ไหลลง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  กระห้ามสาดน้ำใส่กันนะแก้ว
น้ำใส นะฮะ ใสสะอาด น้ำเย็นใสสะอาดไปอาบน้ำกันดีกว่า
ไม่จริงอ่ะ ที่จริงก็เหงื่อแตกคักๆเลยขึ้นเขาอ่ะ
นี่นะครับป่าหน่อไม้ของเรา เราจะเข้าป่านี่แหละ เดี๋ยวไปหาเก็บหน่อไม้กันดีกว่านะ
ก็เคยขึ้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เด็กๆอาบน้ำคลองกันฮะ เดี๋ยวเรา จะเข้าป่าไปหาหน่อไม้กัน ไปฮะ โอ้ โอ้ ฟ้าก็ร้อง ไปดูต้นนั้น เดี๋ยวไปดูกอโน้นกัน นี่ก็มีป่ากล้วยด้วยนะฮะ ทุกคนเย็นสบายไหม
ไม่เย็นเลยสบายด้วย
อาบน้ำคลองกันฮะ นี่ก็จะเป็นป่าหน่อไม้นะครับผม ตามสองฝั่งคลองนะ
เฮ้ยจับปลาได้
แล้วก็ หาเก็บหน่อไม้กัน
ปลาจับปลาได้
สองฝั่งคลองฮะ
จับปลาเอง ทุกคนรีบจับการฉลามกันแล้วนะ ฉลาม ฉลามเหรอ จะระวัง ฉลามด้วยนะเพราะเราเป็นคน ฉลาม
ป่าหน่อไม้ครับ นี่ ลำธารจะไหลลงไป นู่นนะครับไหลเข้าไปลงไปเมืองจันทร์นู่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขานะฮะน้ำก็จะไหลลงจากยอดเขาแล้วก็ไหลลงไปสู่ สวน ต่างๆนะที่อยู่บริเวณ ด้านล่างนะฮะ ตอนนี้ก็มีฝนปรอยลงมา นิดหน่อย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน ขึ้นไปดูกัน โอ้นี่ไม่รู้ต้นอะไรฮะสูงใหญ่ สุดปัดครับ
อ่ะ
เอานั่งนั่ง เอาหน่อยนะ
นี่มาดู
มาครับมา
มาลงมาลงมา
ล่างหน่อไม้ล่างหน่อไม้
ผู้เอาหน่อไม้ก็ลงมาละแม่
นี่ เอาหน่อไม้ นี่
หน่อไม้ไฟบ้านหรือหน่อไม้ไฟป่าครับเนี่ย
ไฟปลา
โอ้หน่อไม้ไฟป่าครับ
โอ้หน่อไม้ปลาบอก
เออ
เอาไป
ไปมาดิ
โอ้
ได้แล้ววันนี้ได้กับข้าวแล
เดี๋ยวไปลุย้กันต่อ
ว
ได้หน่อไม้ แกงหน่อไม้สดๆเลย
ไปแล้วครับ
นั่งลงสิบ่ตกบอก
ไอ้ยะ ปกเนี่ย
เอาปกหัวไว้ปกหัวไว้
คุณยายน่ะปกเจ้าบ่ต้องปกให้ได้หน่อยจะปกเจ้า
<laughs> หันมาที่หน่อย หันมานี่หน่อยเป็นยังไงหนาวไหม
สนุกน้ำตาย
โอเคเอานี่ใครเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล นายพาน
ขนมหมดแล้วเหรอ
นายพานเป็นไงหนาวไหมนายพาน ตอนนี้เราได้หน่อไม้แล้วนะแม่เอาหน่อไม้ให้ผมหน่อย ตอนนี้เราได้หน่อไม้แล้ว เราก็ จะทำ ไปขึ้นไปต้มกันนะแล้วก็
จับดีๆนะ
ทำกัน แกงนะฮะหน่อไม้ ไปกันเลย ตอนนี้มีฝนตกนะ
พายเด็กหน่อยพาย นั่งดี
สนุกไหมทุกคน
เรียกขโมงแล้ว
อันนี้นายพรานเราเปียกฝน
ไม่หนาวเลยอ่ะ
ถ้ามีฝนไม่มีนายกว่านี้อีกอ่ะ
โอ้ย น้องลูกแก้วหนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาวเหรอ
ใช่
เอ้ยทำไมไปแอบอยู่มุมนั้นไม่หนาว ไปกันแล้วครับผม ตอนนี้